วันนี้มาเดิน Tops Club พระราม2ค่ะทุกคนคือนานๆจะได้มาย่านนี้ทีนะคะ ก็เลยขอมาดูห้างใหม่หน่อยค่ะ ว่าข้างในเนี่ยจะมีอะไรน่าสนใจกันบ้าง คือห้างที่นี่เขาใหญ่มากเลยนะ มีของเยอะแยะเต็มไปหมดเลย กี้ก็เดินเลือกของไปเพลินๆนะคะ เผื่อได้อะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านนะคะ แล้วก็เจอจริงๆด้วยค่ะ
นี่เลย Royal Jelly อาหารเสริมบำรุงผิวใสแบบเม็ดฟูตัวดังใน TikTok น้องเขาคือสุดยอดสารอาหารจากนางพญาผึ้งค่ะ ถ้าเรื่องของนมผึ้งเนี่ยต้องยกให้แบรนด์นี้จริงๆเลยนะคะ Nature King Royal Jelly แล้วก็ Made in Australia ด้วยนะ เม็ดคือฟูมาก แค่ทานวันละ1เม็ดเท่านั้นแหละค่ะ คือกี้เนี่ยก็พกน้องไปบินด้วยนะคะ เพราะว่าจะได้ทานอย่างต่อเนื่องเพื่อผลลัพธ์ค่ะ เพราะสูตรนี้นะคะ เขามีความเข้มข้นของนมผึ้งสูงมาก แล้วก็เพิ่มวิตามินซี แล้วก็สารต้านอนุมูลอิสระด้วย ก็คือรู้สึกได้เลยค่ะว่าผิวของกี้เนี่ยคือนุ่มแล้วก็ใสขึ้นนะคะ ใครที่อยากมีผิวสุขภาพดีนะคะ อย่าลืมนะคะ Royal Jelly ค่ะ มีขายที่ Tops Club พระราม2นะคะ